สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ
เทพนิมิตพยากรณ์
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็มาดูดวงแล้วณบัดนี้
อาจารย์ท๊อปแนะนำตัวเองบ้างก็ได้
นะ
อาจารย์ท๊อปค่ะ
อาจารย์ท๊อปนะครับก็มาดูดวงนะครับนะแบบจิตสัมผัสชั้นสูงสุดสำหรับใครที่จะดูแบบเป็นส่วนตัวนะครับแล้วมาติดต่อสอบถามได้ที่เพจนี้
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะชมรมอ่ะ
นะ เนี่ยกำลังเร่งอยู่เนี่ยเครื่องมันช้าเนี่ยมันรันเนี่ย
เอ๊ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
ชมรมโหราศาสตร์
ดูหน้าเฟซ นะ กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ
ขึ้นเลยอ่ะ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
สวัสดีค่ะอาจารย์ลักกี้สมปรารถนาทุกสิ่งนะคะแชร์แล้วนะคะ กดพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะคุณลักกี้ค่ะ ออมก็แชร์แล้วนะคะชีวิตหนูจะเป็นยังไงบ้างคะวันข้างหน้า
คือเราดูแค่3วันเนี่ยครับนะ
วันข้างหน้า3วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โดยท่านอาจารย์โอ
ยังไม่ได้ไหว้ครูและศึกษาไม่ตัวเป็น
มา ดูนะว่า3วันนี้เจ้าจะเป็นอย่างไร
อ่ะ
สบายๆครับไม่มีปัญหาครับไม่ต้อีงคิดมากไม่ต้องทุกข์ร้อนครับ
ม จะเป็นยังไงบ้างคือไพ่บอกว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความสุขกับชีวิตพอใจในชีวิตนะคะให้ครอบคลุม3วันนะคะ
เอาเข้ามากันได้
รุ่งอยากทราบว่าอ่านแชร์แล้วนะคะอยากทราบว่าดวงจะมีศัตรูไหมคะขอบคุณค่ะ
ถ้าดวงไม่มีศัตรูต้องสวดมนต์เยอะๆนะครับถามว่าดวงมีศัตรูไหมมีแต่ความวิตกกังวลเครียดคิดมากนะ
ถามมีศัตรูไหมแต่นี้มีนะคะ
มีอ่ะมีศัตรูว่างั้นนะ
มีแบบว่าเป็นเพศตรงข้ามอ่ะ อาจจะแบบเคยมีเรื่องชู้สาวกันแล้วก็แบบว่าปองร้ายกันทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นแต่อย่าไปซีเรียสมากนะมันอยู่แค่3 วันนะคะ โยกวันนี้จะได้คุยกับคนชื่อชินชินหรือซิน ชินไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะ
วันนี้จะได้คุยไหม
มีโอกาสได้คุย
ก็ถ้าเข้าไปคุยก็ได้คุย ใช่ไหมจ๊ะท็อป
ใช่
ลัคกี้ค่ะแชร์แล้วนะคะถ้าวันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ต่างประเทศสักใบจะถูกไหมคะ
ไม่ถูกครับมีแต่เสียครับผมไม่อย่าเล่นเลย
ไม่ หวาน34หนูหย่าให้สามีสามีจะหย่ากลับไหมคะ
เราไม่ดูครับนะอันนี้เรื่องหย่าเราไม่ดู
เรื่องหย่าไม่ดู เรื่องนี้นะคะแต่ถ้าดูส่วนตัวดูได้ทุกเรื่องทุกข้อแต่ข้างหน้าเนี่ยมีข้อจำกัดนิดนึงมันบางทีเราก็อยากทำรายการมานานๆเนาะเพราะว่าเลยไอ้พวกคำถามแบบนี้มันทำให้เราแบบ
โดนโจมตีมันลำบากใจมันโดนโจมตีโดนด่านะ
ลำบากใจ เอาหวานค่ะลักกี้ลักเอาหวานหวานถามใหม่นะคะหวานถามเรื่องอื่นนะคะ แชร์แล้วค่ะเทนนิสนะคะ ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะมีแฟนแล้ว
ดีมีเมตตามหานิยม
รักกันมากเลยค่ะเข้าใจกันดีนะคะสตาร์ผู้ชายคนนี้คิดถึงเราไหมคะ
เอาแค่คิดถึงไหมนะ ดีมีเมตตามหานิยม
ให้ดี
คิดถึง
ขอบคุณค่ะ แม็กชีวิตวันข้างหน้าผมจะเป็นยังไงบ้างครับดูแค่3 วันนะคะ
ก็คุณก็ต้องวางแผนให้ตัวเองอยู่ได้อะทุกอย่างคือถ้าคุณ ตั้งมั่นในตัวเองก็ไม่มีปัญหาอะไรไพ่บอกว่าคุณต้องจิตใจหนักแน่นไว้อย่างเดียวไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องอนาคตอะนะ
ชีวิตวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
หนักแน่นไงไพ่บอกหนักแน่นเอาไว้นั่งเนี่ยพี่ทำอะไรก็มีสติพี่
ดีเรื่องหน้าที่การงาน ชีวิตวันข้างหน้า
ผมบอกอย่างเดียวนะ
กว้างมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะดูให้แค่ว่าชีวิตวันข้างหน้าคือคุณน่ะ เรียนให้มากที่สุด ถ้าคุณอยากมั่นคง
ทำงานดี
ถ้าคุณอยากมั่นคงคุณต้องเรียนให้มากที่สุดหรือคุณต้องหาความรู้ให้มากที่สุดเพราะไพ่ใบนี้มันหมายถึงความหนักแน่นจิตใจมั่นคง
ฉลาดทางเขาเรียกว่าฉลาดในเรื่องของการคาดการณ์ล่วงหน้าได้ถูกต้องแต่ไม่ใช่แบบมีเซนส์เป็นหมอดูนะจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนผ่านโลกมาเยอะ
เรียนรู้ไง
มีประสบการณ์สูง
เรียนรู้ไงเป็น
ฉลาดรู้จักสังเกตจะทำให้ คาดการอะไรล่วงหน้าไม่ผิดพลาดอันนี้คือเป็นเรื่องของความฉลาดโดยตรงไม่ได้เกี่ยวกับเซนส์อะไรเลยนะ
คนแบบ อาชีพนะน่าเรียนสายอาชีพนะไพ่แบบนี้
หวาน34สามีมีเกณฑ์กลับมาหาเราไหมคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
คุณหวานสามีจะกลับมาหาไหม
ท่านอาจารย์โอก็จะเปิดไพ่แล้ว
อาจารย์ท็อปนี่แหละเปิด
ยังไม่มา
ทะเลาะอะไรกันนะ
ยังไม่มา3 วันเนี่ยบอกแค่นี้นะว่ายังไม่มา
ไม่มาดีแล้วทะเลาะกันนะคะ
นะ
พลอย พี่จะ พี่อะไรวะ จะติดต่อ ทักเราไหมคะเอาไปประมาณนั้นแล้วกัน
เดี๋ยวคงทักนะครับไพ่ดีนะ ไพ่มีเกณฑ์การทัก โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
นี่ปวดฉี่แล้ว
ท่านอาจารย์โอ ก็ได้เลือกเป็นประธานแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็ว เร็วเซ่เนี่ยอาจารย์โอเร่งดิข้างหน้านะ เร็ว
ไม่มีใครแล้วเหรอ อาถามมันได้อยู่นะคะ กี่นาทีละ7
เดี๋ยวอาจารย์โ
นาที
อ45
โอ้45จะได้เลิกขาดกับแฟนชื่อเต้าไหมคะไม่ดูเรื่องเลิกขาดเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าเมื่อกี้คนนั้นเขาก็ดูเรื่องหย่าเราไม่ดู
ไม่ดูครับเรื่องเลิกขาดเราไม่ดูครับนะ เรื่องหย่าเรื่องเลิกเราไม่ดูนะครับ
เรื่องเลิกไม่ดู
เหลืออีก
แต่ถ้าอยากรู้จริงๆมาดูส่วนตัวทางแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะคำถามทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมเดี๋ยวก่อนนะจะบอกว่าเรื่องพวกนี้ดูแบบคำถามละ100 บาทแต่ว่าไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะอันนี้ใช้ไพ่เทพพลังจิตเนี่ย คำถามละ ไพ่เทพพลังจิตเนี่ยคำถามละ200 บาทนะคะ ใครที่อยากดู ทางแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูตอนนี้มีโปรโมชั่น ราคาโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นนี่ถูกมากเพราะว่าดูจริงแพงกว่านั้นเยอะ ไพ่ยิปซี200 บาทกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคะ สนใจทางแชทมาได้มีค่าครู
กด
200 บาทเท่านั้นไพ่ยิปซีนะคะ หวานชีวิตจะดีขึ้นไหมคะวันข้างหน้าเดี๋ยวหวานหวานหวาน เอามาคนละหวานกัน ชีวิตจะดีขึ้นไหมคะวันข้างหน้า
คือถ้าคุณ
ดี ดีแต่ว่าเหมือนต้องย้อนกลับไปอะไรสิ่งเก่าๆถึงจะดีนะคะ ใช่ไหม คือคุณบอกชีวิตเลยเราก็ไม่รู้การงานการเงินความรัก จะได้บอกไปเลยว่าเอาเรื่องอะไรมันจะดีแต่ว่าถามแล้วก็คือ ต้องกลับไปสิ่งเก่าๆถึงจะดี บอกได้แค่นี้นะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็ว
เลยครึ่งนาที
เร็ว
ครีม
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานได้ที่
ผมมากันใหญ่เลยอ่ะ
ท่านประธานสูงสุดที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะมาอาจารย์โอตอบได้เลย
ต้องอ่านโจทย์ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เร็ว
ครีมใช่ไหมครีม
มา
17ค่ะพ่อของลูกเขาอยู่กับแฟนเก่าที่ชื่อทีน่านีน่าไหมคะตอนนี้
อันนี้เป็นคำถามหาเรื่องครับข้ามไปเลยครับ
คำถาม แบบนี้ไม่ควรดู
ไม่ได้ครับนะดูไม่ได้ครับนะ
เรื่องสามเศร้าเรื่องเขามาอะไรแย่งกันไม่ดู
ข้ามไปเลยข้ามไป
วันดาวันสองวันนี้สามีจะโอนเงินให้ไหมคะ
โอนให้ครับ
คุณวันดานะ
นะ
แพทแต่ต้องมีการตกลงกันก่อนเจรจากันก่อนนะคะเหมือนแบบบอกให้เขาโอนเขาก็โอนอะไรเงี้ย แพท35คนที่นึกถึงความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมคะ
ก็ดีครับยังจะพัฒนาได้ครับไพ่ใบนี้นะ
จริงจังนะคะจริงจังฟลุก23การเงินครับ
มีเข้ามาอยู่ครับ
มีลาภนะคะ1การเงินช่วงนี้ครับ
มีเข้ามาอยู่นะครับนะมีเข้ามาครับนะ
โอ้ เป็นโชคลาภเลยอ่ะก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ไหมใหญ่เอาเหรอ
ไม่ใหญ่อะมันหมุนเข้ามาเฉย ถ้า 8-9 เหรียญอะชัวร์
ส้ มจี๊ดพี่ป๊อปหมดความรู้สึกดีๆกับเราแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ดูให้นะครับนะ
อะไรที่หมดอะไรที่เลิกอะไรที่
ขอข้ามทั้งหมดอ่ะ
อย่า ไม่ดูนะคะ ถามใหม่ค่ะมีผู้แชร์แล้ว แพม29แชร์แล้วนะคะถ้าขอเงินพี่หมูจะได้ก่อนวันที่26เดือนนี้หรือเปล่าคะ
ช้า
รอ
ช้าดูแค่3 วันนี้นะ
ต้องรอค่ะต้องรอ
ช้าครับนะอ่ะเอาละหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานท่านประธานก็จะไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการศาสตร์วิทยาโหรา